เธอออกไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนๆ แล้วหายตัวไปในระยะห่างจากบ้านไม่ถึงสองช่วงตึกครับ เพื่อนบ้านหลายคนรายงานว่าได้ยินเสียงกรีดร้องในตอนกลางคืน แต่เมื่อตำรวจมาถึง ไม่มีเสียง ไม่มีเธอ ไม่มีแม้แต่เงาของคนร้ายครับ วันที่ สาม มิถุนายน สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง บูมิงตัน รัฐอินเดียนา สหรัฐครับ นักศึกษาอินเดียนา Lauren Spierer วัย ยี่สิบ ปี คืนนั้นเธอออกไปดื่มกับเพื่อนหลายคนครับ เธอดื่มหนักกว่าปกติ เพราะเธอป่วยจากโรคหัวใจเพียงเล็กน้อย ทำให้มีอาการเมาได้เร็วกว่าตามปกติครับ จนในเวลาตีสองกว่า เธอถูกเพื่อนๆพากลับไปที่หอพักของเพื่อน แต่เพียงไม่นานเธอเดินออกมาคนเดียวโดยที่ไม่มีรองเท้า และไม่มีใครได้พบเจอเธออีกเลยครับ ในด้านของกล้องวงจรปิด เธอเดินเซไปเซมาตามทางเท้า กล้องสุดท้ายจับภาพของเธอได้ในตอนที่เธอเลี้ยวเข้าไปในตรอกมืด แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีภาพ ไม่มีพยาน ไม่มีรอยเท้าเลยครับ เพื่อนๆบอกว่าเธอน่าจะกลับไปพักที่ห้องของตัวเองหรือเปล่า แต่หอพักของเธออยู่ห่างออกไปเพียงสองบล็อกเท่านั้น แล้วทำไมเธอถึงสามารถหายตัวไปได้ในระยะสั้นๆแบบนั้นล่ะ เพราะมันยังไม่ถึงที่พักเลย ในคืนที่ลอเรนหายตัวไป มีพยานหลายคนแจ้งว่า พวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิง เสียงมันดังจนปลุกพวกเขาขึ้นมาจากที่นอน แต่เมื่อตำรวจมาตรวจสอบ ไม่มีเสียงเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยในการต่อสู้ด้วย และไม่มีร่างของผู้หญิงคนไหนอยู่ในบริเวณนั้น แล้วเสียงที่พยานได้ยินล่ะ มันคืออะไรกันแน่ เสียงนั้นมันมาจากไหน ช่วงวิเคราะห์ครับ นักสืบสงสัยว่าลอเรนเธออาจถูกลักพาตัวโดยใช้รถยนต์ก็ได้ เพราะถ้าหากมีรถมาดักอยู่ที่ตรงมุมอับกล้องวงจรปิดจะไม่สามารถจับได้ครับ นักจิตวิทยาอาชญากรรมวิเคราะห์ว่า เสียงกรีดร้องชี้ไปยังการถูกจู่โจมโดยที่ไม่ได้คาดคิดครับ มันไม่ใช่การลักพาตัวแบบที่ไม่ได้วางแผน แล้วเธอขึ้นรถไปเองหรือถูกบังคับขึ้นไปล่ะ นี่ก็เลยยังเป็นคำถามที่น่าสงสัยอยู่ หลายเดือนต่อมาครับ พบเสื้อผ้าที่อาจจะเป็นของคุณลอเรนใกล้ลำธารแห่งหนึ่งในเมือง แต่ไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีหลักฐานที่สามารถเชื่อมกับคดีของคุณลอเรนได้ จนในท้ายที่สุด คดีของคุณ Lauren Spierer ทุกวันนี้ยังคงเปิดอยู่ ไม่มีผู้ต้องสงสัย ไม่มีศพ มีเพียงแต่คำถามครับว่า เสียงกรีดร้องในคืนนั้น เป็นเสียงของใครกันแน่ ถ้าคุณได้ยินเสียงร้องในช่วงกลางดึกล่ะครับ คุณจะทำยังไงดีล่ะ วิ่งไปหา หรือหันหลังกลับและนอนต่อโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าเสียงนั้นอาจจะเป็นเสียงสุดท้าย ที่เธออาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้